โพธิสมภารที่พวกเราจะได้พึ่งพาอาศัย เราเป็นคนไทย เราไม่ได้มีใจเป็นเขมร
ดูพื้นที่ว่ามีวิ่งอยู่ตรงนี้
จะว่าพูดถึงการเป็นการทวงบุญคุณก็ไม่ใช่ เพราะคนไทยเรานั้น เคยเอื้ออารี โดยไม่ได้คิดหวังผลตอบแทน พี่น้องอายุรุ่นกลางๆคนเนี่ยคงยังจำได้ว่าเมื่อสมัยเขมรเดือดร้อน ต้องเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในเมืองไทยนั้น สมเด็จพระนางเจ้าด้วยพระองค์เอง เสด็จไปใน ค่ายพักผู้ลี้ภัย เพราะได้ทรงเห็นในภาพว่า เด็กเล็กของเขมรอพยพที่เข้ามานั้นนอนอยู่กลางดินกินกลางทรายนอนอยู่ในกองอุจจาระปัสสาวะ กินข้าวอยู่ในที่นั้นนอนที่นั่น ก็ทรงเสด็จไปด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นฮุนเซน ในฐานะที่ มีพระมหากรุณาธิคุณกับคนเขมร คุณในฐานะที่คุณเป็นผู้นำของเขมรควรจะต้องตระหนักและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันนี้ แต่การกระทำของคุณนั้นมันตรงกันข้ามตลอดมา อย่างที่ผมยกตัวอย่างว่าแม้กระทั่งที่คลองลึก ก็ยังอุตส่าห์ถมดินเข้ามา ที่เขาพระวิหาร เส้นเขตแดนซึ่งน่าจะเป็นแนวตรงก็กลับต้องว้าวออกมาเอาพระวิหารไป เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนั้นน่ะเขมรจะต้องไต่บันไดลิงอะไรขึ้นมาน่ะ พี่น้องจำได้ไหม แต่ตอนหลังมาเพื่อความเอื้ออารี ของ ทหารไทยหรือว่าคนไทยเรา จึงได้เปิดให้เขามาขึ้นบันไดทางด้านหน้าของพระวิหาร แต่เขาก็ไม่นึกถึง ความดีของเราอันนี้ เขมรอพยพก็มาสหประชาชาติมาขอพื้นที่มาขอดินแดนเราเพื่อจะสร้างค่ายอพยพ เราก็ให้ ที่พักที่อาศัย ให้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร สมเด็จพระนางเจ้าได้มีพระ เมตตา เข้าไปช่วยเหลือ แต่เสร็จแล้วเมื่อสงครามเขาสงบ เขาไม่กลับไป คงอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมยังไม่พอนะพี่น้อง หลักเขตเนี่ย สมมุติว่า ตรงนี้เป็นหลักเขต ค่ายอพยพอยู่ตรงนี้เพราะต้องอยู่ในเขตแดนไทยอย่างแน่นอนอย่างที่พม่าหรืออะไรอะไรที่อพยพเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาอยู่ในเขตแดนไทยเท่านั้นแต่ว่าตอนนี้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างสมัยก่อนละมั้งก็ถึงเอามาตั้งบางทีก็ต้อง10 กิโล5 กิโล10 กิโลเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ ไม่พอนะครับ ไปย้ายหลักเขต จาก จุดสมมุติว่าอันนี้เป็น47อยู่ในนี้ค่ายอพยพอยู่ตรงนี้ ย้ายหลักเขตไปตรงนี้เพื่อที่จะให้หมู่บ้านที่เขาอยู่ขณะนี้เนี่ยอยู่ในเขตแดนเขมร พี่น้องลองคิดดู ว่า ความรู้สึกนึกคิดเขาเป็นอย่างไร นอกจากไม่นึกถึงบุญคุณแล้วยังเนรคุณซะอีกด้วย เพราะฉะนั้น ผม และพวกเราเนี่ยถึงได้ออกมาในคราวนี้เพื่อจะแสดงให้เห็นว่า คนไทยเรานั้น ยัง มี ความหวงแหน ยังมีความรักชาติรักบ้านเมืองยังหวงแผ่นดินอยู่ ไม่ได้รู้คลายไม่ได้รู้ลืม ที่กลัวว่าสงครามจะเกิดขึ้นมานั้นน่ะ ผมคิดว่าไม่เกิด เดี๋ยว ผมจะลอง พูดให้พี่น้องมันฟังว่าที่ผมว่าสงครามจะไม่เกิดเพราะอะไร ถ้าเขาคิดว่าเราอ่อนแอเขาก็จะรุกเรา แต่ถ้าหากว่า เมื่อใดเจ้าเห็นเราเอาจริง เขาก็จะไม่ทำยกตัวอย่าง ถ้าหาก ฮุนเซนเนี่ยอย่าใช้คำว่าเขมรใช้คำว่าฮุนเซนดีกว่า คิดจะรบกับไทยแล้วแล้วก็ คงไม่ทุบแผ่นป้ายอันนั้น ที่เขายอมทุบนี่ก็เพราะว่าหลีกเลี่ยงการที่ว่าพอเห็นว่าไม่ได้แล้วทหารไทยเอาจริงคนไทยเอาจริงแล้วคนไทยไม่ยอมแล้วไม่เป็นลูกไล่เขาอีกต่อไปแล้วไม่ยอมประนีประนอมและผ่อนปรนให้เขาอีกต่อไปแล้วเขาก็ยอม และนี่ถ้าหากว่าทหารของเรา ได้ทำ แสดงบทบาทให้เห็นว่า เราพร้อมรบ ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย ขณะนี้ พี่น้องจะสังเกตเห็นว่าฮุนเซนเนี่ยไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลย กลายเป็นโยนไปให้กระทรวงต่างประเทศจัดการ อะไรกระทรวงตอบโต้เร็วอะไรเขาออกมาจัดการตัวฮุนเซนนั้นรู้ตัวแล้วว่าขณะนี้สงสัยว่าต้องตกเก้าอี้แน่นอนแล้ว เพราะว่าเป็นผู้นำที่หลงอำนาจเหลิงในอำนาจที่ตัวมีอยู่คิดว่าสามารถจะทำอะไรได้ตามอำเภอใจที่เคยทำ เห็นเรายิ่งอ่อนให้ เกรงว่านานาชาติจะมองในเราว่าเราเป็นชาติใหญ่กว่า เราเหนือกว่าเราจะไปรังแกประเทศที่อ่อนด้อยกว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าทหารไทยหรือคนไทยเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ที่เพราะ เขาคิดว่า เขาสามารถจะทำอะไรได้ตามพอใจเขาถึงได้มารุกรานเราซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดจบของฮุนเซน แต่ว่าไอ้การที่เราบังคับให้เขาเอาธงลงอีกนั้น มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างเขาคงอาจจะไม่ยอมทำให้เราคล้ายๆว่า ถูกรุกมากเกินไป
ยังไว้เชิงอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ว่า นะ
เขาต้องยังไว้เชิงอยู่บ้างใช่ไหม
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นผมคาดการณ์ว่าเขาเป็นอย่างนั้นในลักษณะอย่างที่คุณตะบอกว่าคือเขาต้องไว้เชิงนิดหน่อย แต่ว่าในโอกาสหนึ่ง เขาคงจะต้องเอาลง หรืออาจจะมีการปะทะกันบ้างพี่น้องก็อย่าตกใจ ผมมีความมั่นใจ 100% โดยเฉพาะเมื่อได้มีโอกาสได้คุยในรายละเอียดกับพลอากาศเอกเทิดศักดิ์แล้ว ผมมั่นใจว่า แม้เฉพาะกองทัพอากาศ กองทัพเดียวก็สามารถที่จะ ผลักดันได้ ทหารเรา อยู่เฉยๆปล่อยให้นักบินเขาแสดง ซึ่งได้ข่าวว่า ครึ่งวันก็จบ จรวดแซมที่ฮุนเซนก็เตรียมไว้นั่นนะ20 กระบอก30 กระบอกเลยนั่นนะ เอาไป ล้อมรักดูแลบ้านเขาว่าจะดีกว่า เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้ว ถ้ามันมีความจำเป็นขึ้นมาแล้ว บ้านเขาก็อาจจะโดนจรวดจากเครื่องบินเราก็ได้ แต่ผมยังเชื่อมั่นว่าโดยวิสัยของคนไทยเราก็คงจะไม่ลุกเข้าไปถึงพนมเปญ ก็คงจะอยู่แค่ชายเขตแดน ตามแผนที่ ที่ได้มีการปักหลักเขตกันเอาไว้เรียบร้อยแล้วมีแนวสันปันน้ำอยู่เรียบร้อยแล้วและปฏิบัติไปตามนั้นซึ่งผมคิดว่า ถึงตอนนั้นการเจรจาก็จะมีผล เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็น ที่จะต้องยกเลิก MOU จำเป็น ที่จะต้อง ใช้กำลังผลักดัน เพื่อ เอาประเทศแผ่นดินของเราคืนมา แล้วพอกันที สำหรับเรื่องนี้ เสร็จแล้วทหารเมื่อเรามีเขตแดนออกมาชัดเจนแล้วเนี่ย ทหารทั้งหลายงบประมาณที่เราต้องสูญเสียไม่ต้องสูญเสียเอาทหารกลับ เอาประชาชนนี่แหละ ไปวางเป็นแนวตลอดแนวเขตแดน เมื่อใด ที่รุกล้ำเข้ามาอีก ไม่ต้องมาพูดจากันอีกแล้วเพราะได้พูดกันแล้ว จัดการทันที ถ้ายังอวดดี ยังไม่ยอม ปิดชายแดน เขาต้องอดตาย เขาต้องอาศัยอาหารการกินจากเมืองไทยอยู่เวลานี้ ซึ่ง เรารู้อยู่เต็มอกแต่ว่า เราก็ไม่อยากจะทำ ทหารทุกคน รัฐบาลก็คงไม่อยากจะทำในประเด็นนี้ แต่ว่ารายได้ที่ได้จากเขมรนั้นมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลย แล้วก็ ทางคุณเติมศักดิ์ก็ดีวิทยากรทั้งหลายเนี่ยพูดอยู่เสมอๆว่าผลประโยชน์ในอ่าวไทยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ พี่น้องทั้งหลายรู้อยู่แล้วว่ามันมีทรัพยากรอยู่ใต้ทะเลนั้นมากน้อยแค่ไหนและเป็นความชอบธรรมของเราที่จะขุดเอาขึ้นมา ให้จีนมาทำก็ได้ เราก็จะมีน้ำมันใช้มีแก๊สใช้โดยไม่ต้องซื้อจากต่างประเทศเราจะประหยัดเงินตราได้เยอะ เป็นความชอบธรรมของเราที่เราจะทำได้ ผมเอง ไม่ได้อยาก เด่นอยากดังไม่อยากจะเอาตำแหน่งอะไรไม่อยากจะเป็นรัฐมนตรี แต่ว่าผมต้องมาเพื่อชาติและบ้านเมือง ตราบใดที่ผมยัง สังขารยังพอจะมาได้ หรือว่าถ้ามาไม่ได้แม้มาไม่ได้จะต้องนั่งรถเข็นมาถ้าเพื่อชาติบ้านเมืองแล้วผมพร้อมจะมาร่วมกับพี่น้อง
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายความมั่นคงนะครับพลตำรวจเอกมนัส ครุฑไชยยันต์ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ลำดับถัดไปนะครับ ขอเชิญท่านอดีตหัวหน้าฝ่ายเสนาธิการประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอดีตเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 9พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ เชิญท่านพลเอกปรีชาครับ
ถามใหม่ที่ถามว่าอะไร
คือวันนี้เนี่ย ความ รักชาติ ความ หวงแหนชาติของ สังคมไทยปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่าจะถูกเจือจางลงไปเพราะผลประโยชน์เฉพาะหน้าของ นักการเมือง จนกระทั่งมีการพูดกล่าวหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้ว่าคลั่งชาติบ้าง ยั่วยุให้เกิดสงครามบ้าง กระหายสงครามบ้าง ตกลงนักการเมืองเนี่ยเขาเอาคำว่าสงคราม มาข่มขู่ประชาชนไม่ให้รักชาติ มากดประชาชนไม่ให้แสดงออกซึ่งความรักชาติ และนายทหารอย่างท่านพลเอกปรีชามองเรื่องนี้ยังไงครับเชิญครับ
ผมมาวันนี้ มาด้วยความสบายใจ ไม่มีความเครียดอะไรอยู่ในใจ ผมเคยบอกเราที่นี่และที่เวทีอื่นๆว่า คนไทยที่ออกมาแสดงตนแสดงความรักชาติปกป้องอธิปไตยของชาติ ตามสันดานของคนไทยที่แท้จริงนั้น เป็นสิ่งที่ควรยกย่องและพึงกระทำ โดยสันดานของคนไทยต้องเป็นเช่นนี้ทุกคน